กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าด้วยนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ แอดมินก็จะมาสรุปแนวทางของเมื่อวานกันก่อนนะคะ ค่อยมารับชมของวันนี้นะคะ ฮานอยสูตรวัดใจสามนอยนะคะ ซึ่งเข้ามาแล้ว สี่สิบหก งวดซ้อนนะคะ พี่น้องจ๋า วันนี้แอดมินก็ให้เด่นไปที่ ห้า กับ สอง นะคะ แนวทางเข้านะคะ นอยพิเศษ บนนะคะ เจ็ดสาม นะคะ หลุดไปนะคะ พี่น้องจ๋า มาตัววิ่ง เจ็ด นะคะ ส่วนล่างนะคะ หนึ่งห้า นะคะ มานะคะ มาตัวกลับนะคะ พี่น้องจ๋าเกือบหลุดนะคะ เข้ามานะคะ ส่วนนอยปกตินะคะ เก้าหนึ่ง ก็หลุดไปนะคะ มาตัววิ่ง เก้า เลยนะคะ พี่น้องจ๋า หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง หลุดไปนะคะ เข้ามาในสูตรชุด หนึ่ง เม็ดเดียวของแอดมินนะคะ พี่น้อง ส่วนนอย วี ไอ พี นะคะ สามสาม บนนะคะ ก็หลุดไปนะคะ ส่วนล่าง สี่เก้า ก็หลุดไปนะคะ สรุปเข้ามาหนึ่งนอยนะคะ ล่างนะคะ สายวิ่งก็เข้านะคะ พี่น้องจ๋า ก่อนจะออกกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ก่อนจะไปรับชมของวันนี้นะคะ ฟังคำเตือนก่อนนะคะ พี่น้องจ๋า คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องจ๋าใช้สตินะคะในการรับชมนะคะ เรามาพบของวันที่ สามสิบ กันเลยจ้า วันที่ สามสิบ โอ้ย พี่น้องปากกาหมดแล้ว สามสิบ เดือน หก ปี หกสิบสี่ นะคะ แนวทางฮานอย สูตร วัดใจนะคะ เข้ามาแล้ว สี่สิบเจ็ด งวดซ้อนนะคะ พี่น้องจ๋า วันนี้นะคะ แอดมินจะให้เด่นไปที่ ห้า กับ เก้า นะคะ เด่น ห้า กับ เก้า นะคะ เด่น วิ่งนะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะ ก็จะมี ศู นย์ เจ็ด สาม หกนะคะ เห็นไหมคะพี่น้องหกแอดมิน เดี๋ยวแอดมินเขียนใหม่ก่อน หกนะคะ ไม่ใช่ห้านะคะหกนะคะพี่น้องจ๋า เรามาเจาะกันเลยนะคะก็จะมี ห้าศูนย์ ดูพี่น้องปากกาแอดมิน ห้าหนึ่ง โอ้ยหนอ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าห้า ห้าแปดนะคะ เด่นเก้านะคะก็จะมี เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าแปดนะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะมี ห้าสาม ห้าแปดนะคะ โอ้ย แล้วก็ เก้าห้า กับเก้าสามนะคะตัวที่ชอบนะคะ แล้วก็อีกคู่หนึ่งนะคะห้าคู่ ห้าสองนะคะก็ชอบเหมือนกันนะคะ แอดมินขอทวนอีกรอบหนึ่งนะคะเด่นห้าก็จะมีห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าห้า ห้าแปดนะคะตัวที่ชอบก็จะมีห้าสอง ห้าสาม ห้าแปดส่วนเด่นเก้านะคะก็จะมีเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าแปดนะคะตัวที่ชอบก็จะมีเก้าสาม เก้าห้านะคะ สำหรับคนที่ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ เพื่อป้องกันการลืมจ้า อย่าลืมไปกลับนะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะ พี่น้องจ้า ก่อนออกไปก็ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ รวยๆเฮงๆกันทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า